ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับสองเล่มนะครับ ความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้ว นะครับ เท่ากันนะครับ เรียกว่า คนละรูปแบบนะครับสองรูปแบบนะครับ เราก็มาดูนะครับเล่มแรกนะครับ นี่นะครับเล่มแรกนะครับ โอ้โหนะครับดูครับ นี่ครับ ด้ามนี้เป็นเขานะครับนี่นะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับกลั่นรัดมีดตรงนี้นะครับเป็นคอเหล็กนะครับ เหล็กหล่อดำนะครับ นี่นะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับสนิมไม่กินเลยนะครับนี่ นี่นะครับ รูปแบบนี้นะครับก็นะครับ เรียกว่าเป็นมีดทรง อิโต้นะครับนี่นะครับ ภายในเก่านะครับโอ้โหนะครับ ชาวบ้านนะครับเขาใช้กันแบบนี้นะครับนี่นะครับ ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับใหญ่เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแผ่น อย่างใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับเขาได้อย่างนี้มาพันไว้นะครับนี่นะครับ พวกลูกพวกหลานนะครับ แต่ท่านตานั้นนะครับเสียไปแล้วนะครับนะครับ ทุกวันนี้ก็เหลือแต่รุ่นลูกรุ่นหลานทั้งนั้นนะครับที่เอามาให้ชมกันนะครับ คนรุ่นเก่าๆนั้นนะครับเขาเสียไปแล้วนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับเป็นทองเหลืองนะครับนะครับพกไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ รับรองนะครับ สนิมไม่กินนะครับเป็นทองเหลืองเก่าแบบนี้นะครับนี่นะครับ ตีพับ แบบโบราณนะครับนี่โอ้โหนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ เอามาให้ชมกันวันนี้นะครับในรูปแบบมีอิโต้นะครับ นี่นะครับ เป็นยันพระปิดตามหาอุดนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีอิโต้นะครับ นะครับ ตอกลายนาคเกี้ยวนะครับหรือว่านาคสมพงษ์ไว้นะครับ นะครับปิดด้วยตัวอุนะครับนี่นะครับ มะอะอุนะครับตอกไว้นะครับโอ้โหนะครับ เด็กออกเขียวๆค้ำๆเลยนะครับนี่นะครับ บนตัวนาคอย่างนี้นะครับ ตอกไว้อย่างนี้นะครับ คาถาครับพระเจ้า สิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับหลังๆนี้ก็ เรียกว่าหัวใจธาตุสี่นะครับ นี่นะครับ นะครับสวยงามมากเลยนะครับ สุดยอดนะครับ การเข้าคลั่งนะครับแน่นเปรี้ยเลยนะครับเก่านะครับนี่นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับในรูปแบบมีโต้นะครับ พกติดตัวติดรถนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นี่นะครับยันนะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับ ยันแบบนี้นะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับนี่นะครับ เพิ่งจะเจอครั้งแรกเลยนะครับยันตัวนี้นะครับนะครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหอักขระเต็มเลยนะครับนี่นะครับ ตัวอุ สองตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอกไว้คาถานะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับ สี่แถวเลยนะครับนี่นะครับ ดูเหล็กนะครับนะครับออกเขียวๆค้ำๆเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับนะครับอยากจะได้ไว้นะครับติดบ้านติดรถนะครับ ติดตัวนะครับเหน็บกับเอวก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ ปลายแหลมนะครับแบบนี้นะครับ เป็นมีอีโต้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตอกไว้ฝั่งนี้นะครับคาถานะครับมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนะครับ ก็ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอินะครับ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับนี่นะครับ อิเมนาพุทธตังโสอินะครับ อิโสตัง พุทธติปิอินะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ เข้าดงเข้าป่าไปไร่ไปนานะครับ เดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยนะครับนี่นะครับ คาถามงกุฎ คาถาพระเจ้า มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ คาถานโมพุทธายะนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับล้อมรอบเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับนะครับ ฝั่งนี้นะครับอือนี่นะครับพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ก็ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ต่อไว้นะครับนะครับคาถา มง คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับ นี่โอ้ยนะครับ ตัวอุนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับนาค ฝีมือของช่างสอนนี่นะครับตอบได้สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ ดูเกล็ดนะครับ โอ้โหนะครับฝีมือสุดยอดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นามะ นะอะ นกนะ กะ กอนะอะนะอะกะอังนะครับ อุมิอะมินะครับ มะหิสุตัง สุนะพุทธังสุอะนะอะนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนี่นะครับ มีไว้ติดบ้านติดรถนะครับ เดินทางไปไหนไกลๆนะครับนะครับป้องกัน ภัยร้ายต่างๆนะครับนี่นะครับ มีโต้นะครับโอ้โหดูครับดูเหล็กนะครับ ออกเขียวๆค้ำๆเลยนะครับนี่นะครับ เฉพาะเขาเนี่ยก็ สุดยอดดูแล้วนะครับเครื่องรางนะครับเขา นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับนะครับยาวรวมด้านสิบสองนิ้วนะครับเล่มนี้ใบจะอยู่ที่หกนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับมีอิโต้นะครับนี่นะครับรูปแบบ นะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันสองรูปแบบนะครับนะครับ แล้วก็มาดูอีกนะครับหนึ่งรูปแบบนะครับนี่นะครับ นี่โอ้โหอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ เรียกว่า ด้ามงานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ งาเก่าก็จะมี รอยลั่นรอยร้าวนะครับ เป็นลายข้าวหลามตัดอะไรเขาเรียกนะครับนี่นะครับ ดูงาครับฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับแม้เจ็ดเก้านะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วเล่มนี้นะครับ นี่โอ้โหด้ามงาฝักไม้สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจมองหาอยู่นะครับ มีชาวบ้านชาวบ้านนะครับพื้นบ้านนะครับเขาใช้กันแบบนี้นะครับนะครับ พกไปไหนมาไหนเข้าดงเข้าป่านะครับ นะครับ มีดเล่มนี้เรียกว่ามีดขุดว่านนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ความเก่านะครับ มีดขุดว่านนะครับนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันสองรูปแบบนะครับ นี่นะครับรูปแบบนี้นะครับเรียกว่ามีดขุดว่านนะครับนี่นะครับ นี่โอ้โหดูลายกระดกสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับเหล็ก ออก เขียวๆนวลๆค้ำๆแบบนี้นะครับนะครับต่อไว้ตรงนี้นะครับพศสองสี่ ห้าหกนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับไข่ปลาชัดเจน นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ มีไว้ติดบ้านติดรถติดตัวนะครับนี่นะครับ เล่มนี้เรียกว่ามีดขุดว่านนะครับในรูปแบบมีดขุดว่านนะครับแต่ในด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนกันนะครับนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือใช้ ขุด ว่านหั่นว่านหั่นมาทำยาอะไรนี้นะครับนะครับเปิดคมนะครับเพราะว่าต้อง นะครับสับ ยานะครับตัดต้นยานะครับตรงปลายนี้นะครับไว้ ขุดนะครับ หัวว่านนะครับนี่นะครับ ที่มานะครับของมีดมีดขุดว่านนะครับก็ ช่วงนั้นนะครับนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าว่านะครับ มีโรคระบาดนะครับโรคระบาดอย่างรุนแรงนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้ ร่ำเรียนวิชามาก็ ทำในรูปแบบขุดว่านนะครับ ก่อนจะเอาว่านเอายานะครับก็ต้องกรีดรอบนะครับเพื่อไม่ให้ ตัวยาหรือว่าของรักษายานั้นนะครับ นะครับออกไปนะครับยาก็จะได้ไม่เสื่อมคลายนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ก็เอามาแล้วก็เอามามาหั่นตากแดดนะครับแล้วก็เอามาต้มให้ผู้คนกินนะครับ หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็เลย โด่งดังกันมานะครับนะครับ ทำมีดขุดว่านกันขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ไม่เยอะนะครับนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้ฝั่งนี้นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่นะครับ โอ้โหดูลายครับสวยงามมากเลยนะครับนี่เฉพาะใบนี่เจ็ดนิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับ ที่เหนือไปกว่านั้นนะครับนะครับเล่มนี้นะครับมีตะกรุดโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ ตะกรุดทองแดงนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ การบรรจุผงมวลสารนั้นนะครับแล้วแต่นะครับคนบรรจุนั้นจะหยิบถูกนะครับ หยิบลงไปนะครับแล้วก็เอาข้างปิดไว้นะครับ แล้วก็เอาด้ามตรงนี้นะครับเผาไฟแดงๆนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ ทำให้ข้างนั้นเดือดขึ้นมานะครับ นะครับแล้วก็ดันตะกรุดดอกนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยงามนะครับท่านใดสนใจมองหาอยู่นะครับนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหสองเล่มวันนี้นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ นะครับ ให้คำชี้แนะอะไรก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ นี่นะครับราคาก็คุยกันได้นะครับไม่สูงนะครับ นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะครับเบอร์นี้แหละครับศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ